ระวังลูกระวังเออเออเออ <laughs> กวินมาตรงนี้ลูกมาตรงนี้อ่ะมาโยนให้แม่สาวได้เร็ว ไอ้ โยน โยนเลยโยนเลยโยนเลยเอออุ้ยอยู่ไหนเออ มึงทับอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่นี่เหรอนี่ลูกบอลของใครลูกโป่งใคร หนูไปเอามาจากที่ไหนจ้าเอ นี่หมาพูดหมาให้แม่ฟังก่อน หมา หมา เมื่อวานไปดูหมามาใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไหนเต้นให้ดูหน่อยเร็วกวินกวินเต้นให้ดูหน่อย ตึ๊ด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  ตอนนี้น้องกวินนะคะ1 ขวบ 3 เดือนกับ 8 วันแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ 12 มีนา 64 เที่ยง 55 แล้ว กวินครับ วินวิน หนามาให้แม่ดูหน่อยแม่อยากจับ ขอดูลูกโป่งหน่อย มาเอามาใกล้ๆสิลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะแตกไหมล่ะแตกไหม ขอบใจนะ มีน้ำใจ แม่เอาไปให้หนูได้ไหมครับ ขอบคุณแม่หรือยังครับ ขอบคุณครับเอาไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยเอาไปเล่นก่อนเลย ให้ใคร ให้แม่ อะไรเรียกแม่ก่อนเลยแม่กวินกวินชอบทำหน้าบูดตลอดเลยอะกวินหน้ามุยกวินหน้ามุยแม่ครับโอเคบ๊ายบาย